สิ่งที่สำคัญในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของสหกรณ์และกิจการสหกรณ์ในประเทศไทยนี้ก็คือ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความเห็นอกเห็นใจ ความที่เรียกว่าความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน คือไม่ใช่ว่าซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติแต่ละคน แต่ว่าซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ถือว่าสหกรณ์นี้เป็นชีวิตจิตใจของตน ถ้าสหกรณ์อยู่ดี แต่ละบุคคลซึ่งเป็นส่วนประกอบของสหกรณ์ก็อยู่ดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด คณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด จดทะเบียนก่อตั้งครั้งแรกตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2471 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 และดำเนินธุรกิจในวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 มีจำนวนสมาชิกแรกเริ่ม 489 คน กำไรสุทธิในปีแรก 4,497 บาท 96 สตางค์ สำนักงานตั้งอยู่ที่เลขที่ 36/100 ถนนอินจานรงค์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ 31000 สหกรณ์ออมทรัพย์ ครูบุรีรัมย์จำกัด ยึดมั่นดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัด ด้วยความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และโปร่งใส ภายใต้การนำของ นายณรงค์ แผ้วพลสงฆ์ประธานกรรมการและคณะกรรมการดำเนินการ ชุดที่ 63 นางพวงเพชร กาญจนการุณ ผู้จัดการและเจ้าหน้าที่ สหกรณ์ออมทรัพย์ ครูบุรีรัมย์จำกัด เป็นสถาบันการเงินชั้นนำ มีมาตรฐานเป็นสากล มุ่งเน้นคุณภาพบริการ นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการของมวลสมาชิก ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานตามหลักของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกสามัญ 1,144 คน สมาชิกสมทบ 7,207 คน รวมสมาชิกทั้งหมด 28,351 คน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้จัดทำแผนพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์ ที่ส่งผลให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพสูงสุด และได้รับความเชื่อมั่น ความไว้วางใจจากสมาชิกตลอดมา ความสำเร็จของกิจการทั้งหมดนี้ สะท้อนอย่างชัดเจนผ่านตัวเลขทางการเงิน ดังต่อไปนี้ ทุนดำเนินงานในปี 2568 มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 32,882.18 ล้านบาท ทุนเรือนหุ้นในปี 2568 มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 14,365.38 ล้านบาท เงินฝากในปี 2568 มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 11,722.31 ล้านบาท ผลกำไรสุทธิในปี 2568 มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 1,068.25 ล้านบาท งบฐานะการเงิน ณ วันที่ 30 กันยายน 2568 ผลการประเมินโปรแกรมเตือนภัยทางการเงิน CF SOL SS เพื่อแจ้งระดับการเฝ้าระวังสู่การเตือนภัยทางการเงิน ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ ครูบุรีรัมย์จำกัด จัดอยู่ในระดับสีเขียว ระดับวิเคราะห์และเฝ้าระวังปกติ ผลการประเมิน ชั้นคุณภาพการควบคุมภายใน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด อยู่ในระดับดีมาก แหล่งที่มาของเงินทุน ทุนเรือนหุ้น 43.69% เงินรับฝาก 35.65% เงินกู้ยืม 10.60% และอื่น ๆ 10.06% แหล่งที่ใช้เงินทุน เงินให้กู้ยืม 98.79% เงินฝาก 0.93% ที่ดินอาคาร 0.19% เงินลงทุน 0.09% ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 จำนวน 7 กลยุทธ์ 24 โครงการ นำเสนอ 6 โครงการดังนี้ โครงการมอบทุนการศึกษาบุตรสมาชิก บุตรสมาชิก ได้รับทุนการศึกษาทุนละ 2,000 บาท ทุกคน โครงการสานสายใย ใส่ใจสมาชิก มีการมอบเงินสวัสดิการแก่สมาชิก ผู้เกษียณอายุราชการ สวัสดิการสงเคราะห์ศพ และเงินสวัสดิการผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาสมาชิกสหกรณ์ สมาชิกเข้าร่วม และให้ความร่วมมือในการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ มีความรู้ความเข้าใจ และทัศนคติที่ดีต่อสหกรณ์ โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ และทักษะอาชีพเสริม สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ และอาชีพเสริม และนำความรู้ทักษะอาชีพเสริม ไปประยุกต์ใช้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต สมาชิกข้าราชการบำนาญ สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม เสริมสร้างคุณภาพ และคุณค่าของชีวิตภายหลังเกษียณอายุราชการ และได้รับความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ เพื่อวางแผนชีวิตหลังเกษียณ โครงการธารน้ำใจสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด มอบเงินช่วยซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ และช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุชายแดนไทยกัมพูชา มอบผ่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ด้วยผลการดำเนินงานที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับการพัฒนา และดูแลเอาใจใส่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยอมรับ จึงมีหน่วยงานเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงาน อาทิเช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุพรรณบุรีจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุโขทัยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปราจีนบุรีจำกัด
สหกรณ์ออมทรัพย์ ครูบุรีรัมย์จำกัด ให้ความสำคัญและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อาทิ เช่น มอบเงินสวัสดิการผู้สูงอายุ กิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี กิจกรรมการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร มอบเงินสวัสดิการแก่ทายาทสมาชิกผู้เสียชีวิต มอบเงินสวัสดิการผู้เกษียณอายุราชการ มอบเงินสวัสดิการผู้ป่วยติดเตียง งานทอดกฐินพระราชทาน งานกฐินโจร การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนแผนยุทธศาสตร์ และแผนดำเนินการ กิจกรรมพัฒนาผู้บริหารและครูบรรจุใหม่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้รับรางวัลอาทิ เช่น รางวัลสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมใช้ธรรมาภิบาล ประจำปี 2567 รางวัลสหกรณ์ที่มีการขยายตัวของปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น ดีเด่น ประจำปี 2567 รางวัลสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมใช้ธรรมาภิบาล ประจำปีพศ 2565 รางวัลสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง และมีประสิทธิภาพในการจัดการองค์กร ระดับดีมาก ประจำปี 2565 รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพศ 2565 รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ครูต้นแบบตามโครงการแก้ไขปัญหา หนี้สิน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา
64 ปีแห่งความรักศรัทธาและเชื่อมั่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ยึดมั่นในหลักการ วิธีการและอุดมการณ์ของสหกรณ์เป็นสำคัญ อันจะทำให้สหกรณ์และสมาชิกมีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน บริการเหนือความคาดคิด พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด
มันคงเคียงข้างสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์สหกรณ์ครู สหกรณ์ครู สหกรณ์